ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Townscaper ยังไงล่ะ วันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะมาสร้างบ้านเจ็ดสีกัน ไปดูกันเลย อย่างแรกเราก็ต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมกับการสร้างบ้านก่อน อืม ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเท่านั้น อืม เนี่ย แถวนี้ เออ หายากนะครับ อ่า แถวนี้น่าจะได้ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาสร้างกัน อย่างแรกนะฮะ เป็นสีแดงแล้วกันนะฮะ เป็นเจ็ดสี แล้วก็ต้องเริ่มจากการปูพื้นก่อน โอ้ ใช่ เราต้องเริ่มปูพื้นแล้วก็ตามมาด้วยบ้าน โอ้ ผมนั้นลองเล่นเกมนี้มา มานานก่อนหน้านี้แล้ว มันสนุกดี มันเพลินดี อืม แบบนี้ดีกว่า อะไรวะเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นหลังคามากกว่า ไม่อยากให้มันเป็นระเบียง อ่า แบบนี้น่าจะโอเค โอเค ต่อไปคิดว่าจะเป็นสีส้ม ก็ปูพื้นเหมือนเดิม เพิ่มขนาดออกมา แล้วเราก็สร้างข้างๆกัน โอ้ มันกลายเป็นระเบียงอีกแล้ว โอ้ ไม่นะ เหมือนยิ่งสร้างติดกันมันจะกลายเป็นระเบียงหมดเลย ผมไม่ค่อยชอบอันนี้สักเท่าไหร่ เราต้องเพิ่มอันนี้ออกมา แล้วเราค่อยไปปรับแต่งแก้สีแดงอีก โอ้ โอ้ เริ่มเละแล้ว ไม่ไม่ไม่ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ อ่า แบบนี้น่าจะได้อยู่ เออ ลบออกนะ อ่ะ แบบนี้ได้แล้ว แต่ว่ามันจะต้องแก้สีแดงเล็กน้อยนะ มันเหมือนกันเกินไป อ่ะ แบบนี้ อืม ขึ้นไปอีกนิดนึง อืม ชั้นสอง อ่ะ อ่ะ อืม แบบนี้ก็ได้ โอเค อ่ะ โอเค โอ้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ไม่โอเค อืม แบบนี้แล้วกัน อืม โอเค ได้ละ ต่อไปก็เป็นสีเหลืองเลย ปูพื้นเหมือนเดิม ต้องใช้ฐานแบบยาวๆเยอะๆนะฮะ เราต้องเริ่มปูพื้นไปต่อ แล้ว โอ้ ผิด แล้วก็สร้างออกมาเป็นสีเหลือง นั่นไง ว่าแล้ว แล้วมันก็ติดไปเป็นระเบียงอีกแล้ว โอ้ กลับมาแล้ว ไปต่อเรื่อยๆ อ่า แบบนี้แหละ เอ้ย แบบนี้โอเค แจ๋ว อ่ะ สร้างพื้นไป สร้างพื้นเพิ่มสำหรับสีเขียว เราจะเอาเป็นสีเขียวอะไรดี สีเขียวอ่อนก่อน สร้างไปเรื่อยๆนะฮะ เอ่อ มา สีเขียวอ่อน อันนี้ จะสร้างแบบไหนดีนะ ผมพยายามสร้างมันไม่ให้เหมือนเหมือนกันทุกหลังนะฮะ เราต้องมีความแตกต่าง บ้านเหมือนกันเกินไปมันก็รู้สึกงงๆแปลกๆ อันนั้นนี่น่าจะแบบนักออกแบบคนเดียวกัน แต่นี่เรามีคนเดียวที่ว่า ยังก็ช่างมาเถอะ โอเค แบบนี้ก็ได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวๆ สีเหลืองเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเป็นสีเขียวอีกแบบ เออ ใส่สีเหลืองเพิ่มเติม ตรงนี้นิดหน่อย ไม่อยากให้เป็นระเบียงเท่าไหร่ อืม แบบนี้ก็ได้ ไม่ อ่ะ แบบนี้ ลบ ตรงนี้ ตรงนี้ มันจะยากตรงที่จะปรับให้มันไม่เป็นระเบียง แล้วก็ให้มันเป็นหลังคาที่สวย อ่า โอเค แบบนี้โอเค ต่อไปก็เป็นสีเขียวเข้ม เอาสีฟ้าเลยแล้วกัน มาปูพื้นเหมือนเดิม เราก็ปูพื้นไปเรื่อยๆนะฮะ เสร็จแล้วเราก็สีฟ้า โอ้ สีฟ้านี่ดูสวยจัง อ่ะ วางใส่ไปเรื่อยๆ อืม ระเบียงใหม่ละ ออกเลย อันนี้ก็สร้างเองคิดแบบสดๆเลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เอ่อ แบบนี้ แบบนี้ อืม ไม่ค่อยโอ อ่ะ แบบนี้ก็ได้แล้วมั้ง อ่ะ ตอนนี้ก็ได้มาห้าสีแล้ว ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงินที่สำหรับสีน้ำเงินนะฮะ โอ้ ไม่นะ ทุกคนดูพื้นนะสิ พื้นนั้นมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว พื้นมันเหมือนเรียวๆนิดนึงนะฮะ อ่า แต่เราก็ได้อยู่ อ่ะ ต่อไปเป็นสีน้ำเงิน เออ ตรงนี้ อืม สีน้ำเงิน เราก็ไม่ต้องเอาเยอะมาก เดี๋ยวไม่มีพื้นที่สำหรับสีม่วง ผมคิดว่าจะไม่ต่อแล้ว เดี๋ยวพื้นมันพัง เราจะต่อพื้นแค่แค่นี้ก่อน และที่เหลือเราก็ไว้สำหรับสีม่วงโดยเฉพาะ โอเค ระเบียงอีกแล้ว อืม โอเค แบบนี้สวยอยู่นะ อ่า หกสีแล้ว ต่อไปก็สีสุดท้ายเป็นสีม่วงนะฮะ เอ่อ อันนี้ดาววะเนี่ย บ้านรูปดาวไม่น่าใช่ อ่ะ แล้วก็วางสีม่วงมาเลย ผมเชื่อว่าสีม่วงกับสี สีน้ำเงินนี่มันจะกลายเป็นอะไรสักอย่างนั่นไง โอเค อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ หลังคาแบบกี้มันก็สวยแล้ว แต่ช่างมัน ผมจะเปลี่ยนให้สีม่วงมันเหมือนหอคอยมากยิ่งขึ้น อ่า นี่ ก็ โห เสร็จแล้ว มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วง สีม่วงเหมือนหอคอยของจริงว่ะ นี่สวยมากเลย แล้วดูพื้นดิ พื้นแบบสะท้อนมากเลยครับ นี่ด้านนี้สวยว่ะ โอ้ เออ ปรับเวลาได้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองปรับเวลากัน ปรับเป็นตอนมืดดู ตอนมืดเขาจะเปิดไฟทีละหลัง นี่โคตรเท่ เหมือนมันจะเปิดไฟทีละหลังนะฮะ ปรับเป็นตอนเย็นๆดู เย็นๆมันจะน่าจะสวย เออ ประมาณนี้ ไม่ไม่ อ่ะ ประมาณนี้ตอนเย็น นี่สวยมากแสงสะท้อน โอเค สวยมากเลยครับ ก็คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะ ก็คนที่อยากหาเล่นนะครับ ก็สามารถไปโหลดใน Steam ได้นะฮะ มันราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท บนมือถือก็มีแล้วนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก บาย